สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรากลับมาการรีวิวกองทุนอีกหนึ่งกองนะครับ แล้วเรากำลังจะรีวิวอนาคตกันครับ เรามาดูกองทุนที่กล่าวถึงอนาคต เรามาดูกองทุนที่กำลังลงทุนในบริษัทที่กำลังวาดฝันอนาคตของพวกเราให้สวยงามนะครับ เพราะถ้าพูดมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ก็คือการที่เรากำลังจะเติบโตไปในอนาคต อะไรบ้างครับที่ในอนาคตพวกเราจำเป็นต้องใช้ อะไรบ้างครับที่อนาคตพวกเราจำเป็นต้องมีนะครับ ของมันต้องมี เรามาดูกันครับว่าบริษัทเหล่านี้นะครับมีบริษัทอะไรบ้าง แล้วกองทุนนี้คือกองทุนไหนสามารถที่จะช่วยตอบโจทย์มาอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราเพื่อคาดหวังผลตอบแทนในอนาคตได้ดีหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ กองทุนที่เราพูดถึงนะครับคือกองทุนที่ชื่อว่า TNEXTGEN นะครับมีคนขอเข้ามานานมากแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดคนขอเข้ามาเยอะนะครับ ก็จำเป็นต้องรีวิวให้นะครับ เพราะว่าทนแรงกดดันของทุกๆคนไม่ไหวนะครับ TNEXTGEN นะครับคำกล่าวของเขาคือก้าวไปอีกขั้นกับความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ What is Next Generation Internet นะครับเอ่อ Next Gen เป็น J ซะแล้วนะครับอ่ะ เอ ไอ ครับ Artificial Intelligence นะครับ Cloud Computing Digital Media ไอ โอ ที หรือ Internet of Things นะครับ Mobile Payment นะครับ แล้วก็ Autonomous Technology นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่จะเข้ามาพลิกโฉมเทคโนโลยีให้ก้าวสู่โลกใหม่นะครับ ก้าวไปสู่โลกใหม่ด้วยด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็มี เอ ไอ มี Deep Learning มี Big Data มี Cloud Computing มี Cyber Security นะครับ แล้วก็มีธุรกรรมที่ไม่ผ่านตัวกลางนะครับ จริงๆ อันนี้แปลตรงๆอาจจะแปลกๆเนาะ Blockchain Technology นะครับ ก็อันนี้มันน่าจะแปลว่าแบบพวก Decentralized หรือเปล่านะครับ ก็แต่ตัว Blockchain เองมันเป็นแค่เทคโนโลยีเบื้องหลังนะครับ ก็เอามา implement แล้วมันก็จำเป็นต้องมีเครือข่ายด้วยนะครับ ก็พวก DeFi พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ พวก Deep Learning นะครับ มีอะไรบ้างตัวอย่างนะครับ พวกลำโพงอัจฉริยะนะครับ เอ่อ conversational computer นะครับ ก็เอาง่ายๆพวก Siri พวกอะไรที่มันโต้ตอบเราได้นะครับ คือต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Deep Learning คืออะไรนะครับ ก็ Deep Learning ให้นึกอย่างนี้นะครับ ใครที่เคยดู AlphaGo นะครับ ตัวที่แข่งขันเกมโกะกับคนได้นะครับ คือมันเป็นการเรียนรู้พฤติกรรมนะครับ เรียนรู้หรือว่าเทรนเข้าไปเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า Machine Learning นะครับ ให้ Machine หรือเครื่องเนี่ยมันเรียนรู้จากจากสิ่งที่เราป้อนเข้าไป แต่คำว่า Deep Learning เนี่ยนะครับ มันขยายขอบเขตไปพวก Neural ต่างๆ ด้วยทำให้มันมีกระบวนการแยกแยะเองด้วยนะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้อย่างนี้ สมมุติเราจะบอกคำว่ารถกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะต้องเอารูปมา train ครับ แล้วบอกว่ารถคือแบบนี้มีสี่ล้อนะครับ หรือว่ารูปนี้คือรถนะครับ รูปนี้คือมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ให้เกิดการที่มันเรียนรู้นะครับ Machine Learning แต่พอเป็น Deep Learning เนี่ย มันก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็คือมันสร้าง criteria ของมันเองนะครับ แล้วมันเรียนรู้เองว่า อ๋อ ถ้าเมื่อไหร่มีสองล้อนะครับ เรียกจักรยาน เรียกมอเตอร์ไซค์ ถ้ามีสี่ล้อ เรียกว่ารถยนต์นะครับหรือมีสามล้อเรียกตุกๆนะครับหรือมันต้องเรียนรู้อะไรแบบนี้แต่มันจะสร้างเงื่อนไขสร้าง criteria ที่มันเข้าใจมาเองนะครับทีนี้มันก็ถูกเอามาใช้กับในหลายๆเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น face recognition ในการจะจดจำใบหน้าหรือว่าเป็น self driving car นะครับรถที่ขับเคลื่อนเองอัตโนมัตินะครับรู้เส้นทางรู้ขอบถนนนะครับเห็นป้ายก็รู้ด้วยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าเลนไหนหรือพวก consumer app ต่างๆนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่มันเรียนรู้พฤติกรรมของเรานะครับก็มีหลากหลายทีนี้อีกอันนึงในเรื่องของ streaming media streaming media อะไรบ้างนะครับเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมพลิกฟื้นให้กลุ่ม tech เอ่อกลุ่ม media เนี่ยเติบโตขึ้นมาเราก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับมันมีอะไรบ้างก็ตัวนี้นะครับก็เป็นหกทับแปดก็เป็นความเสี่ยงสูงมาเป็นกองทุนที่เป็นรวมหุ้นนะครับก็เป็น Next Generation Internet นะครับตัวนี้ มีหลายอย่างนะครับแต่เท่าที่เห็นก็เป็นกองทุน Active นะครับแล้วก็มีรายละเอียดอย่างที่เขาบอกไปนะครับตัวนี้มีอะไรดูดูรายละเอียดเนาะโอกาสลงทุนในนวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่จะเข้ามาพลิกโฉมเทคโนโลยีให้ก้าวสู่โลกใบใหม่นะครับผลการดำเนินงานของบริษัทเป็นผู้นำนวัตกรรมส่วนใหญ่จะมีอัตราการเติบโตในระดับที่สูงและไม่แปรผันตามภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเรากำลังคาดหวังอนาคตนะครับเพราะนั้นเศรษฐกิจณวันนี้มันทำอะไรอนาคตไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าสิ่งที่บริษัทพวกนี้ลงทุนคือมันมองในภาพอนาคตนะครับว่าอนาคตของพวกเราจะเป็นอย่างไรเพราะนั้นวันนี้เศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้กระทบอะไรเลยครับเพราะว่า core vision หรือ vision ของแต่บริษัทมันมองไกลไปถึงอนาคตหมดแล้วนะครับโอกาสในการลงทุนกองทุนที่มีผลงานโดดเด่นนะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่พวกคัดหุ้นอยู่แล้วนะครับก็รายละเอียดตรงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆดูตัว fact sheet กันดีกว่านะครับ fact sheet ของ TNEXTGEN นะครับมีอะไรบ้างนะครับพวกนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับแต่ว่าขอดูกองทุนหลักหน่อยนะครับก็คือตัว ARK Next Generation Internet อี ที เอฟ นั่นเองนะครับตัวนี้นะนะครับก็เป็นตัวที่เราชอบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ ARK กองทุนนะครับที่ Master Fund เป็น Active Management นะครับส่วนกองทุนที่ไทยเป็น Passive ก็คือล้อตามตัว Active นั่นแหละนะครับ Active ไปไหนเราไปด้วยนะครับใครไม่รู้ว่า Active คืออะไร Passive คืออะไร Active ก็คือว่าผู้จัดการกองทุนเขาจะมาคัดเลือกครับหรือผู้จัดการอันนี้ก็เป็น อี ที เอฟ เขาก็จะคัดเลือกว่าจะเอาหุ้นไหนนะครับเข้าอยู่ในตัวกองตัวนี้นะครับกองตัวนี้ก็เหมือนเอาง่ายๆเราเหมือนมีมีตะกร้าอยู่ครับแล้วเราก็ไปจับบริษัทมาหย่อนในตะกร้าในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันอยู่ที่แล้วแต่กลยุทธ์ต่างๆนะครับก็ลักษณะประมาณนั้นนะทีนี้ในเรื่องของความเสี่ยงหกทับสิบเอ่อหกทับแปดนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วก็เป็นกองทุนหุ้นล้วนๆในเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงสำคัญนะครับก็ในเรื่องของผลการดำเนินงานตัวนี้นะครับผลการดำเนินงานเนี่ยความผันผวนของมันอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กลางค่อนไปทางสูงนะครับแต่ยังไม่ได้สูงที่สุดถือว่าใช้ได้ เรื่องของการกระจุกตัวอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าลงลงจำนวนหุ้นเนี่ยไม่ได้เยอะมาก อันนี้เป็นลักษณะที่โดดเด่นของ ARK อยู่แล้ว ARK จะค่อนข้างจับบางตัวนะครับ แต่ไม่ได้จับทุกตัว เพราะ ARK จะเน้นตัวใหญ่ๆด้วยเปอร์เซ็นต์หรือว่าน้ำหนักที่ค่อนเยอะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวเล็กๆเขาอาจจะให้น้ำหนักที่น้อยหน่อยนะครับ ก็ในลักษณะมันจะประมาณนี้ เรื่องของการกระจุกตัวอุตสาหกรรมอันนี้ค่อนข้างแน่นอน ห้าสิบถึงแปดสิบ ครับ เป็น ไอ ซี ที นะครับ เป็นเอ่อ ไอ ที แล้วก็ Communication Service ต่างๆ ส่วนเรื่องของการกระจุกตัวในประเทศนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ความเสี่ยงจากการแลกเปลี่ยนอัตราของค่าเงินเป็นดุลพินิจ โดยที่ทั่วไปนะครับจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าทรัพย์สินที่ลงทุนในต่างประเทศก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่ก็จะมีเรื่องของการกระจุกตัวในอเมริกา ใครที่ลงทุนพวก เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ หรือว่าตัว NASDAQ อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างอาจจะมีตัวทับซ้อนค่อนข้างเยอะนะครับ สัดส่วนการลงทุนนะครับ ตัวนี้นะ ก็มาดูครับ เราอยู่ใน ARK เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ ไอ ที สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ Communication Service ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ นอกนั้นเล็กน้อยแล้วครับ ถือว่าลงทุนในกลุ่มของตรงไปตรงมาดีนะ ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็น ไอ ที แล้วก็การสื่อสารค่อนข้างเยอะนะครับ เออลงมานะครับ ในส่วนของ Geography นะครับ Breakdown ออกมาแล้วอยู่ที่ North America นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับ แล้วก็เป็นเอเชียแปซิฟิก สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็เป็นยุโรปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวกเอ่ออเมริกากับเอ่อแอฟริกาตรงนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ บริษัทครับนะครับถือ Tesla นะครับ อันนี้คือสิ้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถือ Tesla อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Roku อยู่ที่ หกจุดสอง Square นะครับ มี Grayscale Bitcoin Trust นะครับ มีเอ่อ Teladoc นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกไอ้ Telemedicine นะครับ หรือ Tele เขาเรียก Telehealth ใช่ไหม ก็คือพวกที่มันเป็นคุยกันทางไกลใช่ไหมครับ ถ้าผมคุ้นๆนะ มี Spotify นะครับ มี Pure Storage นี้ผมพอรู้จักอยู่นะ อยู่ใน Cyber Security นะครับ Tencent Holding นะครับ แล้วก็ Facebook มี Snap นะครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ Tesla ก็เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาโตเยอะนะครับ อาร์คชอบ Tesla ครับ <laughs> บอกเลยว่า อาร์คชอบนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ หนึ่งจุดสี่สามเจ็ด ถามว่าโอเคไหม ผมว่าโอเคใช้ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับ ถือว่าอยู่ในในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เกณฑ์ที่รับได้เลย ส่วนค่าธรรมเนียมซื้อขายนะครับ ก็ตัวค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของ Front End Fee เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับหลายๆกองจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนก็มีด้วย แปลว่ามีทั้ง Front Front End Fee แล้วก็ Back End Fee ด้วยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ พอรับได้นะ ผมถือว่าก็ยังน้อยกว่าหลายๆเจ้า ที่คิดค่า Front End หนึ่งจุดห้า เราไม่มี Back End ใช่ป่ะ เวลาซื้อก็จะถูกชาร์จเยอะนะครับ แต่อันนี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะ ใช้ได้นะครับ ลงมานะครับ ดูในส่วนของ benchmark กันบ้างนะครับ ก็เป็นผลการดำเนินงานของกองทุนหลักปรับด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนงั้นมันก็อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับ ก็ในปี หกสาม ที่ผ่านมาบวกไป ยี่ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ได้นะครับ ถือว่าเยอะ แต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แบบบอกระยะไกล เพราะว่ากองทุนอาจจะเพิ่งเกิดมาด้วยนะครับ ก็ต้องดูผลประกอบการกันนะ ก็อาจจะต้องไปดูจากหุ้นรายตัว ผลขาดทุนสูงสุดแค่ลบ สี่จุดเจ็ดสอง เองเหรอครับ น้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ เอส ดี ยี่สิบสามจุดห้าหก นะครับ แล้วก็โอ้แต่เขาบอกว่าเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานณจุดขายก็ใช้ตัว global equity นะครับ หรือหุ้นโลก มันอาจจะเทียบกันไม่ค่อยได้ เพราะอันนี้มันเป็น sector นะฮะตรงว่ามันมันแบบมันอาจจะเทียบกันโดยตรงไม่ได้นะครับ ก็ผลการดำเนินงานมันมีแค่ปีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ก็บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว ทีนี้มาดูของกองทุนรวมในต่างประเทศดีกว่า อันนี้จะวัดได้นะครับ ก็ตัว อาร์ค นะครับ ดูง่ายๆ ก็ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมานะครับ เกิน ห้า ปีเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะครับ กี่ปีละปี สองพันสิบหก อ่ะมันก็เกินอยู่แล้วนะครับ น่าจะประมาณ ห้า ปีนี่แหละนะครับ ก็ สี่สิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ พวกนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมครับ เนาะ น่าจะใช่นะครับ ก็ ก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเยอะจริงๆ ถ้าเทียบกับพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า World Index ก็คือหุ้นโลกนะครับ เนี่ยเขาทำกันได้ เก้าถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้ทำได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ก็เป็น เป็น มันเป็น megatrend อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ARK ค่อนข้างเลือกกองทุน เอ่อ ตัวกองทุนของ ARK เนี่ย อี ที เอฟ เนี่ย เลือกหุ้นค่อนข้างเก่งนะ ผมค่อนข้างชอบนะครับ ภาพก็เห็นอยู่แล้วครับ มันไต่ขึ้นมานะครับ เอ่อ เส้นตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ย ตัวสี สีส้มนะครับ จางๆเนี่ยนะครับ คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ส่วนสีเทาอ่อนๆ คือ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ หุ้นโลก สีดำนะครับ คือ ARK นะครับ ตัวนี้ก็พุ่งกระฉูดนะครับ แล้วก็โดดเด่นมากนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ด เท่าได้นะครับ เจ็ดเอ็กซ์ เลยนะ ถือว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับ ตัวนี้นโยบายการจ่ายปันผลไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่มีกำหนดอายุโครงการนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็น่าจะพอซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้เป็น T บวกห้านะครับ ก็เวลาขายคืนนะครับ ก็ขายวันจันทร์ก็ไปได้อีกวันจันทร์หนึ่งนะครับ ยกเว้นติดช่วงนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดนะ ก็นับวันทำการนะครับ ส่วนเอ่อถ้าเกิดเป็น Tisco ก็เป็น สี่ วันทำการนะครับ ก็อาจจะไปใช้พวกกอง เอ่อ ตัว ตัวสมุดบัญชีของ Tisco ก็ได้จะไวขึ้นนะครับ ดูรายละเอียดแล้วน่าสนใจครับ ถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์มันก็เป็น megatrend ของโลกเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น next generation จริงๆ อย่าง Tesla อย่างเงี้ยนะครับ มันชัดเจนอะว่าในอนาคตเราก็ต้องขับเคลื่อนด้วยรถไฟฟ้ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไหนทิศทางยังไง ผู้นำมันมักจะได้เปรียบในเรื่องของความคาดหวังเสมอนะครับ ก็ดูในบ้านเราก็ได้นะครับ หลายๆ ครั้งเวลาเราเป็นผู้นำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะได้ค่าจากการลงทุนตรงนั้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีผู้สนใจมีนักลงทุนที่คาดหวังเยอะ มันก็เลยทำให้ราคามันเปิดไปเร็วนะครับ ก็ Tesla เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่คิดว่าจะผลิตแบตเล็กๆนะครับ เพื่อขับเคลื่อนเรือ ขับเคลื่อนรถ ขับเคลื่อนทุกอย่างนะครับ พยายามจะไปทำ SpaceX นะครับ บินออกไปต่างประเทศ ไม่ใช่ต่างประเทศ ไป ดาวอื่นเลยนะครับ ไม่ใช่ต่างประเทศ ไปดาวอื่นเลย หรือทำในเรื่องของอสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มาจากดาวเทียมนอกโลกเขาพยายามคิดนอกกรอบนะครับ มันคือค่าของ innovation มันคือค่าของคนที่มันคิดที่ฉีกกรอบนะครับ มันก็คือ next generation หรือว่ามันคือยุคถัดไปของพวกเรานะครับ มันเป็นอะไรที่มันเกิดความคาดหวัง ราคามันเลยพุ่งกระฉูดแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ลองพิจารณาดูครับว่าจะหยิบยกมันเข้าพอร์ตไหม ใครมีอยู่แล้วลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ รีวิวกองทุน TNEXTGEN นะครับ หวังว่าจะตอบโจทย์กับคนที่ขอมานานพอสมควรนะครับ ก็เอาให้เต็มอิ่มเราก็เอาไปเลือกสรรกันได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกกับการลงทุน แล้วก็ดูแลให้การเงินควบคู่ไปด้วยนะครับ เราเดี๋ยวเจอกันใหม่ติดตามกันได้ในทุกช่องทาง YouTube Facebook นะครับ ไอ จี หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ